บทที่1 4บส่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมยังพระขวาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมีมหาวเนมหาตาพิขูสังเคณัสติงปัญจมเตหิพิขูสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติพระเขาวันตังทัศนายพิขูสังคันจะอัตโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตต ทหโหสิอายังโขพระควาสเกสุวิหรารติกปิรวัตุสมีมหาวเนมหาตาพิขูสังเคณัสทิงปัญจัมเตหิพิขูสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัศสิหิจโลกธา,าตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติพระกวันตังทัศนายพิขูสังคันจะยานูนะมามปิเยนะพระกวาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพระขวโตวสติเกบ ปเจกะคาถาพาเสยยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามพระวาปุริโสมสำม,มัญชิตังวาพาหังภาษาเรยะระเรยะภาษาริตังวาพาหังสม,มิชเชย,ยะะอวะมีวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตริอันตรหิตาพระควะตวตโผลรโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขอเอากาเทวตาพระควโตสติเกอิมังคาทาังอภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอบบราชิตะสังคันติอาตโคอ,อบบราเทวตาพระควโตสติเกอิมังคาทาังอภาสิตตระพิขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอูชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอตโคอราเทวตาพระวโตสติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัดจมะมณิเมชาเตจรันติสุทาวิมัลลาจากคุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาตะโคอปราเทวตาพระควโตสิเกอิมังคาถาังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังฆตาเสนาเตะมิส,สันติอปาญภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสสันตีติอาตะโคพระคาวพิกพขอมันเตสิเยภูเย,ยนะพิกเวทศัสสุโรกธาตูสูเทวตาสน,นิปฏิตาหนติ ตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกเวอเหสุงอตีตะมัฏฐานังอรหังสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตาพระรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตา,าเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานัง เอตบรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมายหังเอตระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายนานามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายนานามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายนานามานิตังสุนาทะสาธุกังมณสิกโรทะาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตพิกขูภะควโตวปัจจัโสสูงภะควาเอตะัทะโวจะสิโลกมานุกัสสามิยัตถาภูมมาตะทะัสสิตาเยสิตาคิริคัพะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนาสาสุทธาวิปสัสสนะมะ นาวิลาพโยปัจเจสเตยัตวาววนเนกาปิรวัตเวตตัวอมันตยิสัทธ,ธาสาวเกศาส,สนีรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณาตพิขกขโวเตจะอัตปมกรุงสุตวพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุญานังอมนุษยานาทศนังอเปเกสัตมัทข,ขุงสหัสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสานัง อมนุษย์สามณนะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิ่สาสภาพุดาผู้ตาอหุงตันจาศพังอภินญายะวะวะกิตวานัจากุมาตะตัวอมันตยสิสัทธาสาวเกศาสนีระเตเท,ทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิขโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุพภโสสัตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัิ ทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทัมนาภิกรมมงพิกูนางสมิติงวะนางชาสาหัตสาหีมะวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทัมนาภิกรรมงพิกูนางสมิติงวะนางสาตายีลาติสหัตสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทัมนาภิกรมมงพิกูนางสมิติงวะนาง อิเจเตโสลัสสะหัสสายักขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามมงภิกขูนังสมิติงวะนังกุมพิโรราชกหิโกเวปุลสันนิเวสนังพิโยนังสตัสหัสสัง ยคกานังปเะยะรูปปาสติภุมพิโรราชคหิโกสโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะาที่สังราชาทัตตารถโภปสาสติคันทัพพานังอธิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาพลาอิทิมโตชุติมโตว,วันนัวันโตยสัสสิโนโมโทมามนาอภิกามุงพิกูนังสมิติงวนังท่ากินันจะาที่สังราชาวิรุฬหโหตปาสาสติ กุมพันธานางอธิปติมหาราชาย,ยสัส,สิโสพุตตาปิตัสสะพะหวอินทะนามามหัพลาอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมนาภิกามุงภิกขุนางสมิติวัานางังปจ,จิมันจะทิสังราชาวิรูปรโกปัสสาสตินาข้านางอธิปติมหาราชาย,ยสัส,สิโสพุตตาปิตัสสะพะหวอินทะนามาม,ามหาพลา อิทิมโตชิติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังอุตรังจัตทิสังราชากุเวโรอปัสสสติยัขานังอธิปติมหารชาชยศสิสสโสปุตตาปิตสสะพะหโวอินทนามามห ah าพลาอิทิมโตชิติมันโตวันนวันโตยศสิโนโมทมนาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนังปุริมาทิสังท่ตารถโถทัากิณีนวิรุณหโกปัจชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัทธล,ลมานาอัังสุวเนกาปิลวัตถุเวเตสังมามาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากูเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเศโโจะกินนุคันทุนิคันทุจปะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตเสศโนจันทพโพนโรราชาชโนสพโพอาคูปัญจสิขโขเจวะตัมพรุสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภพ,พาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุงพิกขูนังสมิตติงวานังอัตาคูนาภาษา,านาภาษานาภาษานาคาเวสาลาสหัตัชากากรรมัต กัมรลัสตะราอาคูปายาคาสหา,าติพิยามุนาทตาธาจาอาคูนาคายัสสิโนออราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายถา,าเตวนมัชปตตาจิตราสุปนาอิติเตสะมานัง อภยันตานาขราชานามาสิสุปันนโตเขมามะกาสิพุทธโธสันหาหิวาจาิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสรารณะมะกังสุพุทธทังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเตเสเตอิทิมันตโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวขา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุมุจีสหสตันจะพริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนยหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัฒนเตภิกขูนังสมิติงวะนาง อาปูจเทวาทัตปทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะเจศาสาสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายศสิโนทศเตทศสาธกายาสเพนานตวันิโนอิทิมันโตชุติมโตวันวันโตยศสิโนโมทมนาภิกขมงภิกขูนังสมิตติวะนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปณนิสาเทวาจันทมาคูคุรักกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานขันตานิปุรคิตตวาอาคูมันทวะราหกาวาสุนังวาสโวเศธโถสกโกปาคาปุรินทโถท,ทเสเท,ทสศาธากายาสพเพนนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมโตว,วันวันโตยศสิโนโมทามานาอาภิกามงุงพิคูนังสมิถิงวนังอาาคูสหภูเทวา ชลมาคคิสิขาริวะอริธากาจาโรชาจะวรุณาสหาธรรมมาจะสุเลยะรุจิราคูทเศเต,เตทัาธากายาอิทิมันโตชุติมันโตโมธมานาอภิกามงุงอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสสินโมธมานาอภิกรมงุงพิกูนังสมิติงว่านัง สมานามหาสมานามานุสสามานุสุตตมาคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมนโนปุสิกาอถาคูหารโยเทวาเยจโรหิตตวาสินโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสินโนทเสเตทัศาธากายาสเพนานาตวานินโนอิทิมโตชุติมันโตว,วันนวันโตเยสัสิโนโมทมานาภิกามงพิกูนังสมิติวะนังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคณัสสะสหะ โอทาตะคยหาปาโมกขาอาคูเทววิจักนาสถธามัตตาหารคกชามิสกาจยัสสิโนทานยังอาคาปจุนโนโยทิสาภิวัตสติทศเสตทสาทากายาสเพนานตวันนิโนอิทิมนโตชุติมัโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกูนังสมิติวนาง เคมียาตุสิตายามาอัตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามเสฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฐาคูปรนิมิตาทเสติสาธากายาสัเพนัตวันนิโน อิทิ่มันโตชติมันโตว,วันนว,วันโตยศสิโนโมโทมานาภิกามงพิกขูนังสมิติงวะนังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉงเยจันเยสัทิศาสหะประวุฒะชาติมัคขีลังโอคาตินนามะนาสวังทักเขโมฆาตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตัง สุภาม,มาประมตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะสโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสพัมมะโลกานัง ทักเขโมฆาตรังนาคังจะจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาประมตโตจกปุตตาอินทโมอินอิทิมโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติวนานังสหสัสสะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติถติอุปป,ปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสโิโสทเสถะอิสราอากู ปจเจกะวะสาวัตติโนเตสัญจมัตชโตละอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพยอภิกันเตสินเทเทเวสพมกเกมมรเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสมันที่ยังเอทาคันนะหะทะพันธะทะาราเคนะพันธะมัทถุโวสมัตสมันตาปริวาเรเทะมาโวมุล จิตตะโกจินังอิติตัทธามหาเสนโกลนหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธทนยันโตสวิชุโกตัทธาโสปจ,จุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสพังอภินญายะ ว่าวกิตวานาจักกุมารตตวอมันตยิสถาสาวเกศาสนีรเตมารสนาภิกันตาวิชานาถภิกขโวเตวิชานาถภิขกขโวเตจะอัตตปมกกรุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตาราเคหิปกามุง เนสังลมปีอินชยุงสัพเพวชิะสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชนุสุตาปิสุตาติ